อีกสิบกว่านาทีก็ทุ่มหนึ่งแล้ว การถ่ายทอดวันนี้เราจะยุติลงในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็คิดว่า แต่การชกไม่ถึงสิบสองยกก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรที่จะให้พี่น้องชาวไทยได้ชมกันอย่างทั่วถึง มีผู้ถามมาว่า Khaosai ชกครั้งนี้ถ้าชนะสิบหกครั้งแล้วนี่จะชกต่อไปหรือไม่ ผมก็ได้ทราบจากคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ว่า คงจะชกต่อไปอีกเป็นครั้งที่สิบเจ็ด ที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งก็เป็นข่าวที่คุณนิวัฒน์บอกมาแต่ท่านนี้ก็ยังไม่มีความแน่นอนเท่าไหร่นัก ขณะนี้กรรมการบนเวทีก็เรียกตัวนักมวยทั้งคู่ ไปที่กลางเวทีแล้ว เออร์เนสโต ฟอร์ดนี่ท่านเห็นได้ว่าสูงกว่า Khaosai ของเรา ช่วงชกยาวกว่าสูงกว่าสิบห้าเซนติเมตรทีเดียว แต่น้ำหนักของเขาที่ชั่งเมื่อวานนี้เพียงหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่านั้นหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เป็นการชั่งในชุดวอร์มทั้งชุด แต่ถ้าว่าถ้าถอดชุดวอร์มแล้วชั่งเพียง กางเกงในตัวเดียวคงจะไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่แน่ๆ น้ำหนักของ Khaosai ก็ดีกว่าคือหนึ่งร้อย สิบห้าปอนด์พอดี เอาละครับ ตอนนี้เออร์เนสโต ฟอร์ดนี่เราจะสังเกตดูเออร์เนสโต ฟอร์ดนี่ผอมนะครับ มีรูปร่างผอมที่กับ Khaosai ของเรา ก็ไม่ทราบว่าฟอร์ดจะทนแรงดันของ Khaosai ได้หรือไม่ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วฟอร์ดเริ่มยัดซ้ายก่อนเลย Khaosai ตามติดขึ้นมา Khaosai ต้องเบียดแล้ววันนี้ เบียดเข้าไปอีกฟอร์ดเล่นล้วงหมัดอัปเปอร์คัตฮุกซ้ายขวาเข้าไปที่หน้าของ Khaosai Khaosai บอกวันนี้ต้องลุยแล้ว อยู่ไกลไม่ได้แต่เข้าใกล้พยายามเก็บลำตัวได้เสยอัปเปอร์คัตไปพลาดไปยังไม่โดนดีนักฟอร์ดพยายามก้มตัวหลบ Khaosai ล้วงท้องไปอีก โดนท้องเข้าไปทีแล้ว Khaosai Khaosai ต่อยโดนท้องเข้าไปทีต่อยหน้าไปอีก Khaosai ตามติดเข้าไปเลยลุยเต็มที่มาให้เออร์เนสโต ฟอร์ดได้ตั้งตัวได้ Khaosai บุกประชิดติดกันเข้าไปอีกเออร์เนสโต ฟอร์ดนั้นถอยล่นมา ยืนปักหลักไม่ไหว Khaosai ไล่ยังไม่ให้อกให้ใจเลย Khaosai ต่อยซ้ายไปอีก เออร์เนสโต ฟอร์ดพยายามต่อยโต้ตอบมากันแต่ Khaosai ไม่ยอมให้ฟอร์ดยืนตั้งตัวได้บุกติดเข้าไป Khaosai วันนี้ชกอย่างคึกคะนองทีเดียวต่อยซ้ายขวาไล่เข้าไปอีก Khaosai พยายามเก็บไว้พยายามฮุกเข้าไว้ฮุกซ้ายขวาที่หน้าของฟอร์ดตามติดเข้าไปอีกฟอร์ดจะหลบไปไหนไม่ได้ Khaosai ตามตลอดเวลาฟอร์ดก็โต้กลับมาได้หมัดซ้ายขวาเหมือนกัน พยายามสายหน้าหลบต่ำเข้าไว้ฟอร์ดฟอร์ดหลบไม่ไหวถูกหมัดซ้ายอีกแล้ว หลบยังไงก็ไปเจอมาของ Khaosai ฟอร์ดโต้ต่อด้วยหมัดขวาไปที Khaosai ตามติดเข้าไปวิ่งเข้าไปหาเลยฟอร์ดพยายามล้วงหมัดประคัดตอบโต้บ้าง Khaosai ก็เสยประคัดซ้ายเข้าไป Khaosai ตามติดอีก Khaosai ต้องชกอย่างเรียกว่าถวายชีวิตกันแล้ววันนี้ เป็นการชกป้องกันครั้งที่ 16 ให้ได้สำเร็จ และคือวันนี้ก็จะมีการมั่นเกิดขึ้นแล้ว Khaosai ต้องลุยเต็มที่ เพื่อเป็นของขวัญแก่แฟนของเขาฟอร์ดชกซ้ายมา ตอนนี้ยังเอาฟอร์ดไม่ลงนะครับยกต้นๆนี่ฟอร์ดเขายังมีความแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเริ่มชกยกแรกๆ Khaosai จะเก็บเก็บไม่ถนัดฟอร์ดตอบโต้ด้วยหมัดขวาบ้าง Khaosai โดนจังเหมือนกันโดนขลำตัวฟอร์ดพยายามฮุกซ้ายขวาขลำตัวไว้ Khaosai ต่อยซ้ายขวาฟอร์ดถอยผงาไป Khaosai ไล่เข้าไปอีกซุกเข้าไปเลย Khaosai ต่อยฮุกขวาไปทีนึงพยายามฮุกกระลำตัวซ้ายทีนึง Khaosai ต่อยท้องเข้าไปฟอร์ดนี่โดนท้องเขาไม่ค่อยจะได้เหมือนกัน แลกกันเลยตอนนี้ฟอร์ดก็แลกเหมือนกันไม่ยอมให้ Khaosai ต่อยข้างเดียว Khaosai เข้าไปใหม่ฟอร์ดไล่เข้ามาแล้วตอนนี้ฟอร์ดไล่เข้ามาบ้างฟอร์ดต่อยขวาไม่โดนขนาด นี่เป็นเพียงยกที่หนึ่งนะครับ Khaosai ต่อยซ้ายตามด้วยขวาไม่ทีหนึ่งต่อยไปที่ลำตัวของฟอร์ดฟอร์ดยังแข็งแกร่งอยู่เพิ่งยกเพียงยกแรกเท่านั้น สู้เต็มที่ไม่ยอมไปเหยื่อหมัดของ Khaosai ง่ายๆหมดยกที่หนึ่ง ยกที่สองแล้ว Khaosai Galaxy เป็นฝ่ายแดง เออร์เนสโต้ฟอร์ดฝ่ายน้ำเงิน Khaosai ยังเริ่มบุกต่อไปอีก ถึงแม้ว่าจะถูกโต้ตอบจากหมัดของเออร์เนสโต้ฟอร์ดมา Khaosai ต่อยเข้าไป Khaosai พยายามเก็บลำตัวด้วยหมัดฮุกเข้าไว้ Khaosai คอยล้วงท้องเข้าไปต่อยซ้ายไปที่หน้าอีก Khaosai ตาต่อยซ้ายเต็มเหนียวฟอร์ดถอยไปแล้วฟอร์ดต่อยด้วยขวาด้วยหมัดสูงเข้าไป Khaosai ต่อยด้วยหมัดซ้ายเต็มที่ Khaosai วันนี้ดูคึกคะนองเต็มที่เลย เข้าไปหาฟอร์ดฟอร์ดก็พยายาม รักษาตำแหน่งรองแชมป์โลกอันดับสี่ของเขาไว้เห็นเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นหมูที่ว่ากันง่ายๆจะไม่ให้ Khaosai เฉือนเล่น Khaosai ต่อยซ้ายถูกโต้ตอบจากฟอร์ดด้วยหมัดขวาเข้าฟอร์ดนี่หมัดแกยาวกว่าเมื่อสวนออกไปก็ไม่จะถูกเป้าทุกทีเหมือนกัน Khaosai ต้องคอยระวังหมัดแกฟอร์ดต่อยขวาตามด้วยซ้ายที่ลำตัวเหมือนกันฟอร์ดคอยพยายามที่จะยัดยันเข้าไว้ ตอนนี้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เริ่มส่งเสียงเชียร์ Khaosai แล้ว ให้ Khaosai มีกำลังใจในการชก ในการที่จะไปชิดฟอร์ดให้ได้ Khaosai ตามติดเข้าไป Khaosai ต่อยซ้ายไม่โดนคล่อมไปฟอร์ดกับโต้ต่อด้วยหมัดฮุกซ้ายขวาบ้างฟอร์ดคอยยับซ้ายกูแล้วต่อยขวา Khaosai ตัวนี้ต้องช้าๆแล้วต่อยซ้ายเข้าไปที Khaosai Khaosai ต่อยท้ายซ้ายไปที่ท้องอีกฟอร์ดก็ตอบโต้มาอย่างจังเหมือนกัน Khaosai ตามติดเข้าไปใหม่ฟอร์ดต่อยขวามาทีหนึ่งฟอร์ดต่อยขวามาอีก Khaosai ต่อยซ้ายถูกหน้าของฟอร์ดเต็มเหนียวเตียงไม่ลง ฮุกขลำตัวไปอีกฟอร์ดก็โต้ต่อหมัดฮุกซ้ายขวาบ้าง Khaosai ต่อยซ้ายเข้าไปถูกโต้ตอบจากฟอร์ดเหมือนกันฟอร์ดโต้ต่อยังไม่ลดละ ฟอร์ดพยายามโต้ตอบสวนการบุกของ Khaosai ตลอดเวลาเหมือนกัน อยู่ที่ว่าหมัดใครจะโดนที่หมายกว่ากันเท่านั้น Khaosai ต่อยซ้ายเต็มเหนียวต่อยซ้ายอีกไม่โดนหมัดที่สองนี่ ต่อยซ้ายไม่โดนอีกฟอร์ดตอบโต้หมัดฮุกที่ลำตัวของ Khaosai บ้าง Khaosai ก็พยายามเหลือเกินที่จะน็อกให้ได้ยกไม่ได้จะหมดยกที่สอง ยกที่สามนะครับ ยกที่แล้วแลกกันไปแลกกันมาก็ได้ผลคือหางคิ้วด้านขวาของเออร์เนสโตฟอร์ดแตกปริออกมาแล้ว Khaosai พยายามตามเข้าไปจะย้ำแผลเก่าให้ได้ ยังไม่ได้เข้าไปใหม่ Khaosai เข้าไปอีก พยายามหาที่หมายไว้ไม่ปลายคางกับลำตัวซ้ายซ้ายไม่โดน Khaosai ต่อยซ้ายอีกยังโดนไม่ถนัดไล่ไปใหม่ โดนไม่ถนัดเอาต่อยซ้ายก็เต็มเหนียวเลยโดนฟอร์ดเต็มที่ฟอร์ดถอยหนีไปเลย Khaosai ต่อยซ้ายอัดเข้าไปอีก Khaosai บุกเข้าไป โดนซ้ายทั้งขวาเลย ถอยล่นไปแล้วเออร์เนสโตฟอร์ด Khaosai ฮุกเข้าไปทางหมัดอัปเปอร์คัตหมัดฮุกกับลำตัวของฟอร์ด ต่อยซ้าย ทำท่าเซไปแล้วฟอร์ด Khaosai ล้วงไปทีหนึ่ง Khaosai ต่อยซ้ายอีกตามที่ขวาไม่โดน Khaosai ตามตีเข้าไปฟอร์ดก็ตอบโต้แล้วก็ผลัก Khaosai ไป Khaosai ตามติดเข้าไปล้วงท้องเข้าไป Khaosai ต่อยซ้ายเข้าไป Khaosai ต่อยลำตัวไปล้วงท้องไปอีก ต่อยหมัดทางซ้ายทางขวาใส่ท้องของฟอร์ด ฟอร์ดก็ตอบโต้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ฟอร์ดพยายามฮุกก็ที่ลำตัวของ Khaosai บ้าง Khaosai ตามติดเข้าไปเด็บด้วยหมัดซ้ายไม่โดนถนัด Khaosai ต่อยไปอีก Khaosai ต่อยซ้ายเต็มเหนียวเลยฟอร์ดยังทนได้ฟอร์ดพยายามตอบโต้แล้วถอยไป Khaosai ล้วงอัปเปอร์คัตซ้ายเข้าไปขวาอีกทีหนึ่งฟอร์ดก้มต่ำเข้าไว้ถูกหมัดของ Khaosai ทั้งสองหมัดที่ปลายคาง Khaosai ไล่เข้าไปเลยฟอร์ดต่อยขวา Khaosai เสยซ้ายเข้าไปทีนึง Khaosai จี้อีกยับขวาไว้ ต่อยซ้ายไปแล้วไม่โดนหมัดนี้พลาดไปได้ฟอร์ดล่อไป Khaosai ไปใหม่ต่อยซ้ายเข้าที่ท้องของฟอร์ดบ้าง Khaosai ต่อยซ้ายขวาโดนแล้วทำท่าจะลงแล้วเกือบจะลงแล้วยังไม่ลง โดนหมัดซ้ายขวาอย่างเต็มแรงทีเดียว Khaosai ล้วงหมัดเข้าไปอีก Khaosai ไม่ปล่อยให้ว่างเลยฟอร์ดได้ต่อโต้ตอบหมัดขวาไม่ทีนึงต่อยขวาไม่โดน Khaosai ตามติดเข้าไปต่อยไม่โดนเหมือนกันฟอร์ดตีไม่ถอยหนีแล้ว Khaosai บุกก็พยายามแลกเข้าไว้ตอบโต้ Khaosai เข้าไว้ Khaosai พยายามเหน็บในหมัดฮุกสั้นเขาตลอดเวลาเหมือนกัน Khaosai ไม่ยอมให้ฟอร์ดตั้งตัวได้เข้าประชิดต่อไปอีก จี้เข้าไป จี้ใกล้เข้าไปอีก Khaosai โดนหมัดขวาเข้าฟอร์ดเข้าเหมือนกัน โดนขวาโดนซ้ายเข้าฟอร์ดเข้าอีกฟอร์ดตอบต่อยโต้ได้หลายหมัดเหมือนกันตอนนี้ Khaosai ต่อยซ้ายเด็บปลายคางโดนไม่เต็มหมัด ตอนนี้ฟอร์ดยังมีอาการดีนะครับจนกระทั่งหมดยกที่สาม ยกนี้เป็นยกที่สี่ ยกที่สี่แล้วฟอร์ดยังไม่ยุบนะครับ พยายามแลกหมัดต่อไปอีก ไม่รู้ว่าใครมาเป่าปากเปียวป้าไปหมดตอนนี้ Khaosai จี้เข้าไป Khaosai ต่อยซ้ายไปอีก ตอนนี้การชกบางจังหวะก็มีช้าบ้างแล้วต่อยยังหนักแน่นทีเดียว Khaosai ต่อยซ้ายขวาไปเต็มเหนียวใส่เข้าไปอีกด้วยหมัดซ้ายต่อยซ้ายตามเข้าไปฟอร์ดยังยืนอยู่ได้ยังไม่ยุบเกือบจะยุบแล้วเหมือนกันหนีไปแล้วฟอร์ด Khaosai ไล่ต่อยเข้าไปต่อยไล่ต่อยจนตัวเองเสียหลักเหมือนกัน Khaosai พยายามล้วงซ้ายขวาที่ท้องไปที่ปลายคางบ้าง Khaosai ยับขวาต่อยซ้ายที่ลำตัวเข้าไว้ Khaosai ยับขวาไว้ยับขวากวนไว้ต่อยซ้ายขวาเข้าไป ยังไม่ลงฟอร์ดยังไม่ลง Khaosai เข้าไปใหม่ Khaosai อยากจะรู้เหมือนกันว่าฟอร์ดนี่กินเหล็กกินไหลมาจากไหนเข้าไปอีก ตอนนี้ Khaosai ก็ต้องช้าหน่อยพยายามหาทางที่จะเข้าให้ถึงตัวของฟอร์ด เข้าใกล้มาทีฟอร์ดก็ตอบโต้ด้วยหมัดฮุกซ้ายขวาเหมือนกัน ฟอร์ดยับไว้แต่ยับไม่โดน Khaosai ตามจี้เข้าไปต่อยซ้ายไม่โดนอีก ถากหัวของฟอร์ดฟอร์ดต่อยขวาไปที่หน้า Khaosai ทีหนึ่ง Khaosai ยังต่อยหมัดซ้ายไม่ได้ตอนนี้ยังหาจังหวะดีๆไม่ได้ พยายามจี้เข้าไปต่อยซ้ายขวาเข้าไปเลยเมื่อได้จังหวะ ลัวซ้ายขวาทันทีไม่ปล่อยให้ช้า Khaosai ต่อยซ้ายตูปลายคางแต่เป็นปลายหมัดซะก่อน โดนปลายคางก็จริงแต่เป็นปลายหมัดฟอร์ดนี่ก็มีความอดทนเหมือนกัน สมแล้วก็ที่เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่สี่ วันนี้ Khaosai ก็มาเจอฟอร์ดที่ไม่ใช่หมูซะแล้ว Khaosai ล้วงท้องเข้าไว้พยายามเก็บลำตัวเข้าไว้ ต่อยซ้ายที่ท้องอีกฟอร์ดก็ยังไม่ยุบฟอร์ดตอบโต้ด้วยหมัดฮุกซ้ายขวาที่ท้องของ Khaosai บ้างฟอร์ดบุกเข้ามา Khaosai ต่อยซ้ายโต้ไปเต็มเหนียว ปักหลักยืนแลกกันเลยไม่มีใครหนีใครแล้ว สุดตัวใครจะทนกว่ากันนั้น Khaosai ต่อยเข้าไป Khaosai เข้าไปชิดอีกฟอร์ดตอบโต้ด้วยหมัดซ้ายขวา Khaosai โดนเข้าบ้างเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าต่อยก็ข้างเดียวโดนโต้ต่อเข้าบ้าง หมดยกที่สี่ ยกต่อไปไปยกที่ห้า Khaosai ตอนนี้หางคิ้วด้านขวาก็มีแผลปริแตกมานิดหน่อยเหมือนกัน ด้านซ้ายนะครับ Khaosai หางคิ้วด้านซ้าย ฟอร์ดหางคิ้วด้านขวา ปริแตกสลับกันคนละข้าง ทั้งคู่แตกได้กันแล้วเข้าไปแลกกันใหม่ เพื่อที่จะทำให้มันแตกมากขึ้นไปอีก Khaosai บุกเข้าไปฟอร์ดต่อยขวาเต็มเหนียวเลย Khaosai ตามติดเข้าไป Khaosai ล้วงลำตัวเข้าไป Khaosai เสริมหมัดซ้ายอีกฟอร์ดโดนเข้าที่ท้องก็ทำท่าจะยุบเหมือนกันแต่ก็ยืนจัดไม่ไม่ยอมยุบ Khaosai ต่อยผิดต่อยซ้ายผิดเต็มเหนียวเลย Khaosai บุกเข้าไปต่อยซ้ายที่หน้าของฟอร์ดทีนึง Khaosai ก้มหน้าเดินตามเข้าไปเรื่อย ทั้งคู่ปล่อยหมัดฮุกแรกกันที่ลำตัว Khaosai ต่อยซ้ายอีกฟอร์ดต่อยไม่ถึง Khaosai ต่อยซ้ายทีนึง ฟอร์ดก็พยายามจะต่อยลำตัว Khaosai เหมือนกันต่างคนต่างที่หมายเดียวกันคือต่อยลำตัวเขาไว้ Khaosai ต่อยฮุกขวาไปที่หน้าของฟอร์ดทีนึงฟอร์ดถอยมา Khaosai ไล่มาอีกเฉียวไปนิดเดียวเท่านั้นฟอร์ดต่อยขวา Khaosai ต่อยซ้ายโดนที่หน้าของฟอร์ดเข้าฟอร์ดสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน ฟอร์ดสวนด้วยหมัดขวาโดน Khaosai อย่างจัง Khaosai ตามติดขึ้นไปใหม่ Khaosai ยกขวาต่อยซ้ายเฉียดไปไม่โดน Khaosai ต่อยซ้ายทีหนึ่ง ฟอร์ดค่อยๆขยับเข้าไปหาบ้าง Khaosai ต่อยแล้วก็ฉากออกมา ล่อให้ฟอร์ดเป็นฝ่ายบุกเข้ามาหาอีกฟอร์ดต่อยขวาเข้าไว้ Khaosai ยับขวากวนแต่ยังไม่ต่อยซ้าย Khaosai ต่อยซ้าย โดนแม่ทีมที่ฮุกซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง Khaosai ก็พยายามเหลือเกินที่จะเก็บลำตัวของฟอร์ดให้ได้ แต่ฟอร์ดก็ยังไม่ยอมลงสักทีหนึ่ง มาที่ยกที่สี่แล้วนะครับ นี่ก็คงเป็นยกที่ห้าแล้ว Khaosai คงจะลำบากใจเหมือนกันวันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยังน็อกไม่ลง ยกต่อไปคือยกที่หก Khaosai เริ่มใหม่เริ่มเหมือนไม่ยกที่หนึ่งใหม่ คือเดินบุกเข้าไปหาเลยต่อยซ้ายลำตัวไว้ Khaosai ต่อยซ้ายไปที่หน้าอีก สมาธิก็ไปต่อยซ้ายตามอีกทีหนึ่ง Khaosai ฮุกซ้ายขวาตามติดเข้าไว้ฟอร์ดตอบโต้แล้วก็ถอยออกมา Khaosai ต่อยซ้ายถากไป Khaosai จี้เข้าไปอีก ต่อยซ้ายอัดเข้าไว้ฟอร์ดตอบโต้ด้วยหมัดขวาฟอร์ดก็ยังไม่มีอาการที่จะเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันฟอร์ดหมุนไปรอบๆคอยระวังหมัดของ Khaosai ไว้ หมัดต่อหมัดสวนก็เข้าไปแล้วฟอร์ดโดนก็เต็มหน้าด้วยหมัดซ้าย Khaosai ฟอร์ด ฮุกเข้าตีท้องไว้ฟอร์ดพยายามเล่นถังของ Khaosai เหมือนกันเห็นถังของ Khaosai ใหญ่ดีเหลือเกิน ฟอร์ดชกไปถอยไปก็คอยก้มตัวส่ายหัวหลบไปเรื่อย ทำให้ Khaosai จับเป้าลำบาก Khaosai พยายามล้วงท้องไว้ ฟอร์ดก็ตอบโต้เข้าไป ต่างฝ่ายต่างชกลำตัวแลกกัน Khaosai ไล่เข้าไปอีกฟอร์ดแย็บซ้ายแล้วก็ถอยเข้าไป Khaosai ต่อยซ้ายไปทีนึง ฮุกซ้ายสั้นๆยังไม่ลงเหมือนกัน Khaosai ต่อยซ้ายอีก โดนเต็มเหนียวลูกนี้เกือบลงเหมือนกันแต่ยังไม่ลงฟอร์ดตอบโต้ด้วยหมัดซ้ายขวาอีกทีหนึ่งฟอร์ดไม่ยอมแสดงความเจ็บปวดให้เห็น ตอบโต้และถอยเข้ามาอีก Khaosai ต้องใช้ความโอ้ยต่อยที่ปลายคางของฟอร์ด เรียกว่าปลายคางบิดไปเลยโดนขวาอีกหมัดหนึ่งแล้วฟอร์ดยังไม่ลง ยี่ห้อฟอร์ดนี่แข็งแกร่งไม่ใช่เล่น Khaosai ตะลุยลงไปแล้วฟอร์ดลงไปแล้วโดนหมัดซ้ายก็เต็มเหนียวทีเดียว
ปรากฏว่า Khaosai ครับเป็นฝ่ายชนะเราเอาฟอร์ดไปในยกที่หกนะครับโอ้โห มากว่าจะลงได้ในหน้าดูครับกว่าจะลงได้นี่โอ้โหโดนไปเยอะทีเดียวครับของเราก็โดนเขาเยอะเหมือนกัน แต่ของเขาก็ทนทายาทนะครับ เอาละครับโอ้โหตอนนี้ก็ Khaosai รับการชูมือครับเป็นฝ่ายชนะเราเอาไปในยกที่หกนะครับยกที่หกนี่เอง สองนาทีสามสิบวินาทีของยกที่หกนะครับ Khaosai ดูภาพช้านะครับ Khaosai ชกฮุกซ้ายอัปคัตซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับดูช้าๆนะครับเห็นเห็นเลยชกฮุกขวาชกซ้ายไปอีกทีหนึ่งล่วงลงไปแล้วครับโดนซ้ายลูกนี้ลุกไม่ไหวซะแล้วครับ ครับ เป็นนั้นว่า Khaosai Galaxy ชนะน็อกในยกที่หกป้องกันตำแหน่ง
ครับ
แชมเปี้ยนโลกรุ่น
หลังจากที่เขาทรายได้น็อก
จูเนียร์แบนตัมเวทนะครับ
เออร์เนสโต้ฟอร์ดไปแล้ว Khaosai จะได้กล่าวความรู้สึกของเขาในการชนะน็อกครั้งนี้ว่าเขามีความภาคภูมิใจแค่ไหน ในฐานะที่ทำชื่อเสียงกับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศขอเชิญพวก Khaosai Galaxy ครับ
ครับรู้สึกว่า วันนี้ผมแบบปลื้มปิติและก็ดีใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านแม่พี่น้อง ชาวไทยนะครับ โดยเฉพาะชาวเพชรบูรณ์นะครับ มาให้กำลังใจกันเยอะที่สุดเลยครับวันนี้
ขอบคุณมากครับ ขอเชิญท่านเลขาธิการพรรคชาติไทยคุณประจักษ์เกษรทองครับและคุณจองใจเที่ยงธรรมได้ขึ้นมาคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนในแก่ Khaosai Galaxy
ไปแสดงความเสียใจไปหน่อยไป
อันก็ชูมือให้ Khaosai Galaxy ให้เห็นเด่นชัดว่าเป็นผู้ชนะอย่างเด็ดขาดในการชกครั้งนี้ และนี่สักขีพยานจากสมาคมมวยโลกก็มายืนเคียงข้าง Khaosai Galaxy เหมือนกัน Khaosai บอกผมว่า เหนื่อยแม้กันแต่ว่า เมื่อพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ให้กำลังใจอย่างนี้แล้วก็หายเหนื่อยทันที